หลับตาหนึ่งสองอีกครั้งนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เอาจ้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 า มา ทุกคน อ่ะ
คือ คือยังถ่ายอยู่ป้าตอน
เอาพี่โซเริ่มเลย
สวัสดีครับ
ยังยังไม่เริ่ม
ฮะ
ยังไหม
มึง plan มายัง
ฮะ
ถาม
มีจริงป่ะมีจริงป่ะ
ก็พี่ยูบอกมี
มีจริงใช่ไหมเออได้ถามเรื่องนี้นะ
อ่า
ถามถามถามคนนู้นเลย
ถามใคร มีพี่กระแตบอกมี
มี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 เขาบอกมีเขาบอกมี
มีบอกแล้ว
มีจริงเปล่าได้ยูมาดิ
ตาหลุดมาขนาดนั้น
เขาบอกมีเราก็ต้องเชื่อเขา
มีมี
ไม่มีก็
มีไหมภาพพิเศษอ่ะ
มี
มีใช่ไหม เขาบอกมานะ เวลามันบีบเข้ามาเรื่อยๆมันเหลือแค่เดือนเดียวนะ
เขาบอกว่าสามเดือน
เออ จากที่
เดือนสองเดือนค่ะ
ตอนบอกสอง
ไม่แต่เพิ่มแล้วเหลือสามแล้ว
ตอนนี้เพิ่มไง
เออ นี่เหลือเดือนหนึ่งแล้วนะต้น
เอาเพิ่มแล้ว
ห้าสี่สามสองพร้อมเนาะอ่ะ พี่ยุ่นต้นร่วมงานบาบาร่าวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมงานบาบาร่า
เมกา
เบก้านะครับผมเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาร่วมงานนะก็ขอบคุณมากที่เชิญพวกเรามานะครับ
อ่า
ใช่ครับก็รู้สึกว่า ได้มางานดีๆงานงานร่วมกันด้วยแล้วก็ได้มาคู่กันด้วยก็ขอบคุณทางแบรนด์ที่แบบว่าให้เราได้มาร่วมงานกันนะครับผมก็ดีใจมากครับ
ได้ร้องเพลงด้วยแฟน
ได้ร้องเพลงด้วยใช่
ได้ร้องเพลงด้วยใช่ใช่ไม่ใช่แค่มาร่วมงานอย่างเดียว
แฟนคลับก็รอรอเราร้องเพลงด้วยกันเนี่ยแหละ
ใช่
แต่คนบอกงานคู่ที่แบบเออรอคอยหลังจาก
ใช่ใช่
ใช่
ไม้รักน้ำไปอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
เออยังไงบ้างครับแฟนคลับแบบเออยัง support สนับสนุนเราตามงาน
ก็ จบมาสักพักแล้วแต่ว่าแฟนคลับก็ยังยังแท็กมาอยู่เลยทุกวันพุธอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แบบยังยังคิดถึงวันพุธที่ต้องมาตั้งปั่นแท็กด้วยกันอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้ก็ ยังมีคนแท็กมาอยู่เลยก็ขอบคุณมากเลย
จ้ะอ่ะพี่โต
อะไรอ่ะ
เสร็จแล้วภาพพิเศษอ่ะ
อ๋อภาพพิเศษตอนนี้เป็นไงคะไปถึงไหนแล้วหลายคนรอคอย
ภาพพิเศษยังไง อีกเดือนหนึ่ง
อ๋อ
กำลังจะเริ่มครับ
ใช่
กำลังจะเริ่ม
บทเบิดตอนนี้มันมาอย่างว่าเรื่องราวมันจะยังไงต่อไป
กำลังกำลังประมวลอยู่ครับบท
กำลัง <laughs> กำลังคิดอยู่
บทกำลังจะจำกำลังจะออกมานะครับ
กำลัง
เออ
กำลังทีละนิดทีละนิดเอออ่า
เออเราเราสองคนจะมีส่วนร่วมไหมแบบในการคิดในการอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่ามีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย <laughs> แต่ว่ากำลังคิดอยู่เขาน่าจะคิดหลังบ้านกันอยู่แล้วให้พวกเรามาตบ
ใช่ใช่แล้วก็ค่อย
บทอะไรเขาเข้าอีกทีหนึ่ง
เอออ่ะส่วนตัวเลยเราคิดว่ามันทันไหมคะสองเดือนอย่างที่เขาขายฝันไว้
ใช่
ไม่ทันครับผม
ผมว่า สองเดือนถ่าย
สองเดือนถ่าย
เป็นไปได้ครับ
ขอด้วยค่ะ
เออ
ช่วงนี้ทำงานเยอะไงยังไม่มีเวลาไปถ่ายเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
แต่ก็อยากทำออกมาตามที่รับปากไว้
ใช่ครับ
อ่าเออคือพอหลายๆคนมันรอคอยเนอะก็ตั้งความหวังว่าแบบมันจะต้องแบบ เวอร์กว่าสิ่งที่เคยเห็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็
เราเรากดดันไหม
ผมว่าไม่ไม่กดดันนะครับเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็เตรียมพร้อมทำหน้าที่ของเราเนาะแล้วเรื่องของบทเรื่องของอะไรจะมาเนี่ยเราก็พร้อมรับตลอดนะครับผมก็คาดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้ครับผม
ไม่กดดันแล้ว
คาดว่าน่าจะ
คาดว่าน่าจะมา
น่าจะรู้เร็วๆนี้
ก็อยากให้ทุกคนตั้งตาตั้งตั้งตารอคอยกันต่อไป
เออ เออทางคุณยุ่นเองก็ไม่ได้มีความกดดันอะไรพร้อมเล่นทุกบทที่เขาส่งมาให้
ไม่มีครับเรื่อยๆ พร้อมเล่นทุกบทฮะอยู่ที่ว่าเขาจะแอดอะไรเข้ามาเพิ่มดีกว่า
เออมีก็ไม่ได้มี request อะไรเพิ่มเติมเนาะ
จริงถ้าเห็นบทจริงๆอาจจะอาจจะ
เล่นได้เนาะ
request เพิ่มนิดหน่อยก็เป็นได้อะไรเงี้ยอยากให้มันอยากไอ้ตรงนี้แฟนคลับน่าจะชอบนะตรงนี้เเราน่าจะทำแล้วสนุกนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เป็นยังไง โอเคใช่
อ่าอ่ะตอนนี้ก็รอกันไปก่อน
ตอนนี้เรา
ใช่ครับ
อ่ะงานคู่ล่ะคะ หลังจากนี้จะมีให้ได้เห็นอีกไหมคะ
ก็คงเป็นอีเวนต์
ใช่ครับก็จะมีอีเวนต์แล้วก็พวกไลฟ์อะไรอย่างงี้ไปก่อนนะครับผมรอรอบทมาแล้วก็อะไรมาแล้วก็จะได้ดูก็ดูงานคู่งานอีเวนต์เราไปก่อน
เออ
ใช่ครับ
เออ อ่ะยอดทวิตเตอร์ล่าสุดแสนละ
ใช่
เออ ยังไงคะคุณชื่นใจยังไงบ้าง
ชื่นใจครับก็ตื่นมาก็แสนแล้วอะไรเงี้ย
เออ
บ่นๆในทวิตแป๊บเดียวก็มีคนตาม
เออ ต้องบ่นก่อนนะ
มันเป็นมันเป็นที่มันเป็นที่บ่นอะเออที่บ่น
ต้องบ่นก่อนถึงจะเพิ่ม
เดี๋ยววันนี้บ่นใหม่ว่าอยากสองแสน
มันไม่ได้บ่นอยากสองแสนแล้วก็เจอสองแสน
เออ เอออะยังไงพอมันแสนหนึ่งแล้วมันแบบมันมีความพิเศษอยากจะทำอะไรให้แฟนๆไหมคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยก็คงขอบคุณมากที่ตามกันครบหนึ่งแสนแล้วก็อยากให้เพิ่มไปเรื่อยๆฟังผมบ่นไปเรื่อยๆนะครับผม
เอออ่ะทางคุณต้นล่ะคะ เท่าไหร่ตอนนี้
ของผมก็ประมาณโอ้ย
เจ็ดล้านกว่า
เจ็ดล้านแล้ว
วันเกือบเจ็ดหมื่นนะครับผม
เจ็ด
เออ
ถ้าได้แสนหนึ่งวันนี้เลยก็ดีครับเอา
หมื่น
เออ
ไม่ใช่ก็บ่นเหมือนพี่ยุน
เดี๋ยววันนี้ต้นลองบ่นดู
ลองบ่นดู
เออ ถ้าบ่นก็อาจจะได้เหมือนกันเนอะเนอะเนอะอ่ะหลังจากนี้รอติดตามผลงานกันไปก่อน
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่ะอ้อนแฟนๆอย่าเพิ่งทิ้งไปไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์จบแล้ว
ครับครับเขาไม่ทิ้งอยู่แล้ว
<laughs> ก็
ผมก็ไม่ทิ้งแฟนๆครับใช่
อ่าติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับมีงานก็ฝากมาเชียร์พวกเราด้วยเป็นกำลังใจสำคัญให้พวกเราด้วยครับ
ใช่ครับ
ชื่อด้อมชื่อด้อมอะไรอย่างเงี้ยก่อนอันนี้เหมือนว่าจะ
ชื่อด้อมมาดังฟ้าชื่อด้อม
ที่เรา
ชื่อ
มีไปคิด
ยังไม่ได้
ด้อม
ยังมีไหมพี่ยุ่นพี่ต้นจ๋า
คิดเลยเราต้องคิด
ย่นมา
เออหลายคนชอบแบบ
แล้วนะ
ชื่อด้อม
ตอนนั้นเหมือนว่าจะไปคิดไปลองมีชื่อสัก
มาพร้อมภาคพิเศษครับ
หนึ่งสองสามหรือยัง
มาบอกพิเศษ
อ๋อ
จะได้โหวตกันไง
หล่อนพูดอีกแล้วแล้วถ้ามันไม่ได้อ่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นนะล้อเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตั้งใจคิดกันในเร็วๆนี้แหละเนาะ
เออ
เออ
ไม่อยากทำให้ผิดหวังอะ
โอ
ใช่เดี๋ยวผัดไปเรื่อยเลย
เออโอเค
เราจะคิด
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พูดหน่อยเหรอว่า
อ้าว
หนึ่งสองสาม เออ
ได้จ้าได้จ้า
เออเออไปไปไป
อ้าว
ต้น